สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้หนูเอมิจะพาเพื่อนๆ ไปดูไดโนเสาร์กันที่เซ็นทรัลพระราม2จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันได้ครับผม จะโดนไดโนเสาร์กัดไหมหนีแล้วเร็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 ว โอ้วันนี้มานั่งรถไฟโทมัส ชอบไหมลูก
The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, swish, swish,
All to the town.
The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town. The people on the bus say shh, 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 shh. The people on the bus say shh, shh, shh,
All to the town. วิไปแล้ว ไปยัง
ไปแล้ว
ว้าวมีมาดูไดโนเสาร์อีกแล้ว โอ้เยอะๆเลย อุ้ย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ ว้าย โอ้ยหนีไดโนเสาร์เหรอหนีไปไหนไดโนเสาร์กัดไหม กัดมีไหมอุ้ยวายไปดูเร็ว โอ้ยพี่สาวกัดไหม โอ้ยพี่สาวร้อง ได้ยินไหม ได้ยินไหม ว้าว มันมาแล้ว ไปเร็วไปดูเร็ว เดินไปเดินไปดู ว้าว เอาเหรอชอบคอยาวเหรอ มากเลย ตัวนี้ตัวอะไร อุ้ย อุ้ยน่ากลัวไหมกลัวไหม ไปไหนมีไปไหนเดี๋ยวพี่สาวกัดนะ โอ้ยมีไม่กลัวพี่สาวเลยเหรอ พี่สาวกลัวไหม ว้ายกัดมีแล้วมันมองมีอยู่อ่ะมองมีอยู่เปล่า โอ้ยมองมีอยู่เปล่าเนี่ย ดูพี่ชอบมาก ชอบพี่ไดโนเสาร์มาก ว้าว ว้าว กลัวไหมลูก เดี๋ยวไดโนเสาร์กัดนะ หนูห้ามนะ อันนี้มันมีไฟฟ้าอยู่ลูก ว้าย ไฟดูดจุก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  ไอ้ไฟดูดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสาร้อน bye bye พี่ไดโนเสาร์เหรอ bye bye ยังไง bye bye ยัง bye bye หนีหนีหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วพี่ไดโนเสาร์ออกมาแล้วว้ายกัดมีแล้ว กัดมีแล้ว หลังจากวิ่งหนีพี่เสามาเหนื่อยๆเห็นทีงานนี้ต้องกินไอศครีมให้ชื่นใจ พักเหนื่อยกันก่อนแล้วล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปและพัฒนาต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน บ๊ายบาย